ังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชาดแดนของไทยเราล่าสุดการประจําวันที่17ตุลาคมครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคำเหม็นกระเจิงเพราะมีรายงานออกมาครับย่านเกราะคลุมประชิดภาคตะวันออกที่ก็ทําเอานั้นคำเหม็นไม่กล้าต่อกรกับไทยเราแต่ก็ยังมีอีกเรื่องราวนึงครับฮุนเซน,นึงกับออกมาเดือดชูธงท้ารบไทยหลังจากที่โดนทั้งเกาหลีโดนทั้งสหรัฐรุมอยู่ในตอนนี้แต่ว่าแทนที่จะไปตอบโต้กับเกาหลีตอบโต้กับอเมริกา กลายเป็นว่ามาตอบโต้กับไทยเราครับแล้วเหมือนส่งสัญญาณเป็นลางบอกเหตุซึ่งก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงครับบ้านหนองจานบ้านหนองยากแก้วกลายเป็นว่าตอนนี้ความคืบหน้าของเราเกือบ100%โดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดบริเวณพื้นที่แนวชายแดนไทยของเรากันก่อนโดยเฉพาะพื้นที่กองทัพภาคที่1ครับก็ได้มีการออกมาแฉเล่เห์เลี่ยมเขมนว่ามีการเตรียมแ a c t ิ้งนำคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงพื้นที่จังหวัด บันเตยมินเจยหรือว่าบ้านหนองยาแก้วซึ่งกรณีนี้ครับกองทัพภารีหนึ่งเองก็ได้มีการอัพเดตสถานการณ์ล่าสุดออกมาเกี่ยวกับความมั่นคงตามแนวชายแดนโดยเฉพาะฝ่ายกัมพูชาครับก็มีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของมวลชนประมาณ15-20คนร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารและก็ตอชดเฝ้าระวังครับส่วนบริเวณบ้านหนองยาแก้วนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ขมประมาณ20-25นาย แล้วก็คาดว่าในจังหวัดบันเตยเมอนเจยขเขมรจะมีการนำคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขลงพื้นที่ติดตามเรื่องของสุขภาพประชาชนที่มีการได้รับผลกระทบจากกรณีที่ไทยเราสร้างเสียงดังก่อกวนอ้างว่ามันไปกระทบสุขภาพจิตของชาวขามรเองโอ้โหอ่อนไหวมากๆนะครับและก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ขมรสร้างเรื่องโกหกได้เก่งจริงๆเป็นการอัปเดตออกมาของกองรับาพาาที่หนึ่งครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับการเก็บวุหรุระเบิดนั้นตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ ภาพรวมปลอดภัยนะครับเตรียมที่จะมอบพื้นบดีให้กับพี่น้องชาวไทยของเราบริเวณบ้นบานหนองยาแก้วได้มีที่ทํากินอีกครั้งหนึ่งหลังจากโดนยึดมาเนี่ย40ปีและหลังจากนี้ครับทางเจ้าหน้าที่ไทยเราฝ่ายความมั่นคงไทยเราก็จะเตรียมรุกค,คืบเข้าตรวจค้นวัตถุระเบิดที่คาดว่าจะตกค้างในบริเวณบ้านหนองจานในห่วงต่อไป แล้วก็มีการปรับปรุงบังเกอร์ครับจำนวนทั้งหมดเนี่ยเจแห่งรวมไปถึงหลุมหลบภัยสาหรับประชาชนครับก็มีจํานวน6แห่งซึ่งก็ยังมีข่าวดีหนึ่งเกี่ยวกับบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วก็คือตอนนี้พื้นที่บ้านหนองจานครับฝ่ายในเราสามารถยึดคืนมาได้แล้ว60ไร่เหลืออีกเพียงแค่6กไร่เท่านั้นส่วนพื้นที่บ้านหนองยาแก้วเองก็สามารถยึดได้แล้ว100ไร่นะครับหรือมีแค่25ไร่เท่านั้น ตอนนี้ก็ใกล้เคียวบริษัทเสร็จแล้วก็จ่อที่จะนําตู้คอนเทนเนอร์นั้นมาลงเพิ่มเพื่อที่จะปิดตายขมิกันเลยทีเดียวอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องรับเดตเกี่ยวกับโซนกองรับภาคที่1น,นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นนะพอเริ่มลุกคืบเข้ากลายเป็นว่าเราก็สามารถทําได้นะครับขมิก็ไม่ได้มีการมาตอบโต้แต่อย่างใด โดยเฉพาะพื้นที่ที่เราสามารถยึดได้เนี่ยเรียกว่าส่งต่อส่งคืนพี่น้องชาวไทยเรากันเลยทีเดียวหลังจากโดนเขมรยึดมาประมาณ40ปีได้นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของกองทัพภาคที่1น,นะครับมาต่อกันที่อีกฟากฝั่งหนึ่ง เป็นโซนกองรับปาที่2กันบ้างนะครับก็มีการสรุปสถานการณ์ออกมาเช่นเดียวกันโดยภาพรวมของเหตุการณ์นะครับมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาตรวจพบโดนครับบินตรวจการอำเภอบ้านกรวดเนี่ย13ลำช่องโอบก6ลำครับพื้นที่ภาษาตาควาย6ลำอีกทั้งยังตรวจพบรถบรรทุก1คันกําลังมุ่งหน้าเข้าพื้นที่ชายแดนซึ่งก็าคาดว่าจะเป็นการสับเปลี่ยนกําลังด้วย โดยตอนนี้ครับปัจจุบันกองกาลังทั้งสองฝ่ายทั้งไทยแล้วก็ขมรนก็ยังคงวางกําลังตามแนวาที่มั่นเดิมและก็มีความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่กองทัพที่รสองครับอัปเดตออกบาแต่มันยังมีจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรซึ่งก็ถือว,ว่าขมรนค่อนข้างหย่อนกับพื้นที่ตรงนั้นพอสมควรเลยแล้วล่าสุดครับมีรายงานออกมาก,กับโซนภาคตะวันออกของไทยเราซึ่งก็เรียกว,ว่าเป็นภาพที่อยากเห็นมากๆนะครับทหารไทยเราเนี่ย เปิดทางเข้าสู่ชายแดนขมนิตรงพื้นที่ธมอดาจังหวัดโพธิสัตท์ที่อยู่ใกล้กับจังหวัดตราดของเรานั่นเองพร้อมกับมีการเอายานเกราะร้อยางเนี่ยขึ้นไปด้วยแล้วก็มีภาพรวมหนึ่งคลิปออกมาครับที่ทหารไทยเรานั้นสร้างถนนประชิดชายแดนธมอดาจังหวัดโพธิสัตท์ของขมิเองแล้วก็จะมีด่านขมิครับเข้ามาพูดคุยบอกว่าขอให้ไทยเราย้ายลดหนามออกไปแต่ว่าด่านไทยเราปฏิเสธนะครับไม่ได้มีการยอมขมิแต่อย่างใดนะแล้วฉากหลังเนี่ยที่มันพีคที่สุดก็คือ ยานเกราะล้อยางหนึ่งคันนะครับขึ้นไปคุ้มกันส่วนที่ดำถนนด้วยก็เรียกว่าเราไม่ประมาทนะเพราะถ้าเกิดขมเม็นตูมตามขึ้นมาเนี่ยเราก็มียานเกราะที่จะตอบโต้ตอบสวนได้เพราะว่าพื้นที่แถวนั้นเนี่ยมันเป็นฐานของขมเม็นนะครับเราเป็นฝ่ายที่ตัดถนนเข้าไปในเขตแดนของไทยเราซึ่งการที่เราทําแบบนี้ถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมนะครับรู้ทันเล่เหลี่ยมของขมเม็นได้ดีแล้วเท่าที่ฟังดูจากหลายๆเสียงเนี่ยถ้าเทียบความมึนของนานขมเม็นทั้งประเทศนะแถวโซนจันทบุรีโซนตราดเนี่ยก็ถือว่ามึนน้อยสุดอย่่างที ทหารแนวหน้าหลายๆคนเนี่ยมีการเล่าออกมานะครับเป็นเสียงที่สะท้อนถึงแนวชายแดนแต่ว่ามืนน้อยไม่ใช่ว่าไม่มืนแต่ก็มืนน้อยกว่าภาคที่2ภาคที่1แหละโดยเฉพาะภาค2องเนี่ยโอ้โหเขมรมืนมากนะครับก่อกวนเราแบบได้ทุกวี่ทุกวันแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโซนจังหวัดตราดนั้นก็คงจะน้อยอยู่ซึ่งเราก็ เอายางเกราะล้อ,ลอยางครับไปคุมประชิดตามแนวชายแดนเลยแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานจากทางฝั่งของเขมรครับมีการชี้แจงออกมาเลยว่ากรณีที่พูดคุยกับทหารไทยเราในพื้นที่ธามอดาจังหวัดพุทธิศัต์นั้นซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยได้ตัดถนนในดินแดนของตัวเองครับไม่ใช่ถนนในดินแดนของกัมพูชาเลยแต่อย่างใดแล้วการสร้างถนนดังกล่าวนั้นฐานกัมพูชาก็ประจำอยู่ในพื้นที่ด้วยได้โปรดอย่าเข้าใจผิดและก็อย่าแชร์ต่ออันนี้เป็นสิ่งที่เขมรโต้แย้งมานะครับว่าพื้นที่ตรงนั้น มันเป็นดินแดนของไทยเราเขาก็ยอมรับแหละก็เป็นของไทยอยู่แล้วนะครับพื้นที่ตรงนี้ในเรื่องของความพิพาทเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับพิพาทกันเป็นจุดๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นคาสิโนแต่เราเองก็จะปล่อยหลวมไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราปล่อยหลวมไปก็อย่างที่เห็นเลยครับขมรมีการตัดเส้นทางน้ําใหม่กินดินแดนของไทยเราเนี่ยโอโหไปเกือบ11ไร่ นะครับยังดีที่เราสามารถยึดคืนเอามาได้แล้วกับพื้นที่ในส่วนนี้ก็ต้องชื่นชมพี่น้องด่านแดนเราทุกคนด้วยที่อยู่ในแนวหน้าทางพื้นที่กองรับภาคที่1เองพื้นที่กองรับภาคที่สองเองแล้วก็พื้นที่โซนจังหวัดตราดจันทบุรีแต่ก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่เหมือนเป็นประเด็นร้อนของขมิในตอนนี้แล้วก็ปลุกความฮึกเหมิมของแนวหน้าขามิด้วยเพราะล่าสุดฮุนเซนครับมีการขู่ว่าจะไม่มีการให้อภัยอีกต่อไปถ้าเกิดว่าไทยเรากล้าละเมิดกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งกก็มีีีาารเเตือนนนนวว่่ั้ย สถานการณ์อาจจะเลวร้ายเกิดขึ้นโดยจะมีการเผยแพร่คำพรสาสบับเต็มเร็วๆนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สื่อของกเมานะครับตีข่าวใหญ่ออกมาว่าสำนักข่าว s b m News ของกัมพูชานั้นมีการโพสต์ข้อความระบุว่าถึงเวลาแล้วที่กัมพูชาเนี่ยต้องตอบโต้ฮุนเซนประกาศว่าจะไม่มีการให้อภัยอีกต่อไปหากว่าไทยกล้าละเมิดกัมพูชาอีกครั้งและว,วันนี้อาจจะมีสถานการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นแล้วพอมีโพสต์นี้เกิดขึ้นมาครับหลังจากนั้นไม่นาน หน่วยทหาร B HQ ของขมรและก็ทหารบ้านอิแต่เนี่ยที่ใส่รองเท้าอิแตะนะครับมีการประสานเสียงกันว่าพร้อมรับออเดอร์คำสั่งรบจากสมเด็จฮุนเซนขอแค่สั่งมาก็พร้อมเข้าตีทันทีและก็ยังมีหลายต่อหลายโพสต์ที่แชร์ต่อไปนะครับบอกว่าบางครั้งเนี่ยก็รอไม่ได้แล้วที่จะเข้าตีอันนี้เป็นสิ่งที่ทหารขมศครับสะท้อนคำพูดของฮุนเซนนะว่าจะยอมไม่ได้ยังไงก็ไม่ยอมก็ต้องรอดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะเราเองเนี่ย พันธมิตรเริ่มมีนะครับโดยเฉพาะเกาหลีใต้ที่ล่าสุดนั้นมีการร่วมมือกับไทยเราจับมือกับไทยเราครับปราบปรามสกแกมเมอร์ในกัมพูชาแล้วประธานาธิบดีของเกาหลีเองก็มีการกล่าวเซืงด้วยนะครับว่าเกาหลีใต้นั้นไม่เคยลืมที่ไทยช่วยรบในสงครามเกาหลีเมื่อ70กว่าปีก่อนเนี่ยโดยไทยเราครับเป็นประเทศแรกในทวีปเอเชียเลยนะ ที่ส่งความช่วยเหลือไปยังเกาหลีใต้แล้วก็มีการส่งข้าวเนี่ยเป็นจํานวนเยอะมากหลายล้านตันเลยแต่ในช่วงนั้นเศรษฐกิจของไทยเราเนี่ยก็ไม่ได้ดีนะครับเป็นประเทศที่ยังไม่ได้มีเงินถุงเงินดังขนาดนั้นแต่ว่าเราส่งความช่วยเหลือไปให้กับเกาหลีบวกกับส่งทหารไปประมาณ6,800นนายที่ประจําการอยู่ตรงนั้นนะครับถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเราประจําการอยู่น่าจะประมาณเกือบ20ปีได้ถึงกับมีอนุสาวรีย์ของทหารไทยเราครับที่อยู่ในประเทศเกาหลีใต้ก็ไม่แปลกใจ ที่เกาหลีจะจับมือขอความร่วมมือกับไทยเราปราบปรามสแกมเมอร์แต่ว่าแค่นั้นก็ยังไม่พอนะครับฮุนเซนเนี่ยมีการออกมาบอกว่าจะไม่ยอมไทยอีกแล้วฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนครับที่อยู่ในตําแหน่งนายกตอนนี้เนี่ยก็มีการออกมาบอกเหมือนกันซึ่งเป็นการฝากบอกผู้นําของเกาหลีใต้นะครับว่ากัมพูชาไม่ต้องการให้เพื่อนบ้านช่วยปราบปรามสแกมเมอร์พร้อมกับเน็บแนมไทยเราครับว่าแก้ปัญหาในประเทศตัวเองก่อน อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เขมนะครับเริ่มมีกระดีกระดาษมากขึ้นโดยเฉพาะสองพ่อลูกเนี่ยเหมือนมีนัยยะอะไรแฝแงหรือเปล่านะครับจะมีการสร้างสถานการณ์อะไรอีกไหมก็คงต้องรอติดตามกันแต่ว่าสิ่งที่เราต้องจับตามากที่สุดนั้นกัมพูชาครับเหมือนจะสร้างประเด็นอะไรมาเบี่ยงเบนประเด็นข่าวที่มีการปราบปรามสแกมเมอร์และก็การอายัดเงินสีเทาของคนใกล้ชิดหุนเซนเองที่ทั้งโลกนั้นต่างลงข่าวนี้ครับแล้วก็สร้างความอับอายขายหน้ามากๆในวิธีนานาชาติ เรียกว่าเครดิตเนี่ยลงมาเป็นศูนย์เลยทีเดียวบวกกับการที่เกาหลีใต้การที่อังกฤษและก็อเมริกาเล่นงานข่เหม็นหนักขนาดนี้นะครับแต่ว่าข่าเหม็นเงียบที่จะตอบโต้กับชาติหมหาอำนาจแล้วฮุนเซนก็ดึงดันครับมาหาเรื่องเปิดฉากกับไทยเฉยเลยก็น่าจะอยากจะก,กรบกระแสะแหละเพราะว่ากระแสะปส่าพารสแกมเมอร์เนี่ยที่อเมริกามาเล่นอังกฤษมาเล่นเกาหลีมาเล่น,ลน,ลลนคือมันใหญ่จริงๆนะครับแต่สุดท้ายผลผลเนี่ยมันก็มาตกที่ไทยเราฮุนเซนอยากจะล่อกับไทยเราซะแล้ว ก็เดี๋ยวต้องรออัปเดทติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นผมเชื่อว่าตลอดแนวชายแดนเลยนะที่ยาวกับคอมเมนต์0ร700 800ดู เราพร้อมมากๆที่จะเอาแผ่นดินคืนซึ่งก็รอชมรออัปเดตกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับเขาอัปเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย